สวัสดีครับ MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์
ครับ
ช่วงแนะนำแนะนำ
แนะนำไหนแหว
แนะนำไฟฉายคาดหัว
ไฟฉายคาดหัวไฟฉัวคาดหาย
แนะนำยันแบรนด์เลย
แบรนด์นะเล่า
แบรนด์ไม่ใช่แบรนด์
อ๋อ
Jetbeam ไฟฉายยี่ห้อ
แม่บีม
เออเจ็ตแม่บีมไฟฉาย Jetbeam
อ่า
เอายี่ห้อก่อน
ยี่แห่
ถ้ารู้จักมี Fenix ใช่ไหม
อ่า
Nitecore
อืม
Jetbeam Nitecore Jetbeam นี่รู้สึกมันจะบริษัทเดียวๆกันนี่นะ
อืม
ถ้าผมถ้าผมดูไม่ผิดนะ
อืม
แม่งสลับกันทำของ
อืม
แต่ Jetbeam หลังๆมันมาทำพวกจักรยาน
อืม
ส่วน Nitecore มาทำพวก adventure เหมือน Fenix
อืม
Jetbeam ราคาถูก
อืม
ถูกที่สุดในพวกนั้น
อืม
แล้วก็เทคโนโลยีโอเค คือมันไม่ซับซ้อน Fenix โหมดมันเยอะ
อืม
โหมดแบบปรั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 บคนชอบโหมดเยอะ Fenix
อืม อืม
ถ้าชอบแบบน้อยๆ ใช้งานง่ายๆ Jetbeam
อืม
นี่เป็นไฟฉาย headlamp
อืม
มีถ่านมาก้อนหนึ่ง
อืม
นะครับ ความสว่าง แปดร้อย ลูเมน
อืม
ชั่วโมงเนี้ย ถ้ามองลูเมนนะ ดูณวันนี้นะ
อืม
เป็นหลักส่วนใหญ่แม่งพันลูเมนหมด
อืม
อ้าวพี่แล้ว แปดร้อย มันมันน้อยกว่ามันมากกว่า ไปดูคลิปเก่า
เออ
ไม่ออกหรอก
เออ
ทีนี้ไอ้ตัวเลขเนี่ยมันจะกระตุ้นหัวใจคน
เออ
สำหรับคนที่โอ้ยแปดร้อยลูเมน
เออ
คนดูไฟฉายเป็นไม่ดูตรงนี้
อืม
ดูว่า output มันเป็นไง
อืม
output คือมัน ร้อยสี่สิบ เมตรเว้ย
อืม
อ้าวดู Fenix อ่ะนี่ใช้ถ่านแบบเดียวกัน
เออ
หลอดใกล้เคียงกัน เก้าร้อย ลูเมน
อืม
แดกกันร้อยหนึ่งมีเยอะกว่า
อืม
แต่ output คืออะไรส่องไกล ร้อยสิบหก เมตร
อืม
ก็โคมมันเล็กกว่าเพื่อนนะ
อืม
ไอ้นี่ก็ไปไกลกว่าผมบอกผมเอาตัวนี้นะ
อืม อืม
แถมถ่านด้วย
อืมทานอะไรครับ
ถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ชาร์จได้ในตัวอีก
นั่น
สายชาร์จมาให้
อ่า
เย็ดเข้ถูกกว่า ห้าร้อย
เออ
อ่านี่นี่คือทางเลือก
เออ
สมมุติว่าเอ้ยพี่มันอย่างนี้ ผมทำใจไม่ได้มึงก็ซื้อ Fenix ไป
เออ
โอ้พี่เฮ้ยคุ้มค่า
อ่า
เอามีประกันไหมมี
อืม
ส่งศูนย์ไหมได้ได้หมดเหมือนกัน
อืม
อ้าวนี่คุ้มกว่านี่ไกลกว่าด้วยถ่านก็มี
อืม
ไม่ซื้อนี่ไม่ดีกว่าเลย
เออ
ได้อีก
เออ
แต่สุดท้ายแล้วแต่คุณนะ
เออ
เออเพราะถ้าถ้าคุณไม่ไม่ติดเรื่องแบรนด์หลัก
เออ
จริงๆเนี่ยไอ้ที่นี่ก็ดัง
เออ
เหมือนรถออดี้อ่ะ
เออ
เออบ้านเราไม่ดังต่างประเทศขับกันโคตรมันเลยหนังก็เอาไปถ่ายเยอะ
เออ เออแต่ชนกี่เรื่องกี่เรื่องแอร์แบ็กไม่เคยแตกกันนะ
คุณต้องชนตรงๆเขาบอกแล้วมีเหตุเข้าตรง
อ่ะ ให้เข้าตรง
เออกูรอดกูก็บุญเลยใครไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่รู้
เออ
แม่งไม่กี่วิเอง
เออ
โอเคไหม
เออ
สุดท้ายกำลังจะบอกว่า ซื้อยี่ห้ออะไรซื้อไปเถอะ
อืม
แต่ให้ดู output
เออ
output ที่มันมันที่คุณต้องการอ่ะไม่ใช่แค่ตัวเลขตรงนี้นะ
เออ เออ
มันอาจจะเป็นระยะ distance
เออ
ต้องการไปฉายแสงพุ่ง คุณไปดูเลยว่ามันพุ่งไกลเท่าไหร่
เออ
วัดตรงนั้น บางทีลูเมนต่ำกว่าแต่พุ่งไกลกว่าเพราะโคมมันดี
เออ เออ
พอมันลูเมนมันน้อย
เออ
อ้าวเทียบการเปิดพร้อมกันไอ้เหี้ยนี่หมดก่อนนะ
อืม
อัตราบริโภคมันสูงกว่า
อืม
อันนี้อัตราบริโภคต่ำกว่าโคมเจ๋งกว่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็ลองเทียบดูหลายๆมุมแล้วกัน
แล้วไม่แล้วผมเสริมนะ
เออ
คุณใช้ไฟฉายคาดหัว
ครับ
คนที่เอาไฟฉายคาดหัวทำงานอ่ะ
อ่า
ไม่ได้เน้นความสว่างเวอร์วังอยู่แล้ว
ถูกไหม
แต่เขาเน้นความสะดวกในการทำงาน
ความสะดวกมือมันได้เออ
เออแล้วถามว่าไฟฉายกับลูเมนกับความร้อนน่ะมันแปรผันตรงกัน
น่ะ อ่าถูก
ถ้าคุณเปิดลูเมนสูง
มันก็ร้อน
มันก็ร้อนและมันอยู่กลางหน้าผากมึงอ่ะ
โอ้
<laughs> มันอยู่กลางหน้าผากมึงอ่ะ
เผาหัวเลยอะ
เออเผาหัวเลยนะเว้ยมึงเอาร้อนมากๆอ่ะ
นะ ลองพิจารณาดูอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเอา
เออ
budget มาเป็นตัวจับเอาแบรนด์ซึ่งแบรนด์เนี่ยพอๆกันละแบรนด์พอๆกันแล้วก็เอาดีไซน์มาเป็นตัวจับอย่าไปมองว่าโอ้มันจะต้องอย่างนี้อย่างเดียวแต่ถ้ารู้สึกว่ามันเปลี่ยนไม่ได้เอาเถอะ
อืม อืม อืม
คุณอย่างนี้คุณก็เลือกเอาแล้วกัน
อืม
เนาะแต่ถ้าไม่รู้คิดอะไรไม่ออกโอ้ยพี่ไม่รู้ก็มาดูที่ร้าน
อืม อืม
มีให้เลือกดูอีกเยอะ
อืม
เออเฮ้ยแล้วดูร้านกูซื้อร้านกูเลย ดูร้านกูไปซื้อร้านอื่นน้ำตาจีไหล
<laughs>
ขอบคุณครับ